นิทานอีสปเรื่อง แกะเจ้าปัญญา ลูกแกะตัวหนึ่งหลงฝูงจึงวิ่งเตลิดไปพบกับหมาป่า ขณะที่กำลังจะถูกจับกิน ลูกแกะเห็นจวนตัวไม่มีทางหนีพ้น จึงแข็งใจยืนเผชิญหน้า พร้อมกับออกอุบายว่า ไหนๆข้าก็ต้องกลายเป็นอาหารของท่านอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แล้ว ก่อนตายข้าอยากฟังเสียงปี่และเต้นรำเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ท่านช่วยอนุเคราะห์ด้วยเถิด หมาป่านึกสนุก จึงเป่าปี่ด้วยทำนองเร้าใจ หมาเฝ้าฝูงแกะตัวหนึ่งวิ่งมาตามเสียง ครั้นเห็นลูกแกะกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงเห่าเรียกพรรคพวกของมันทำให้หมาป่าต้องรีบทิ้งปี่วิ่งหนีไปด้วยความเสียหาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อพบลาภหรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถ หากมัวหลงระเริงมัวแต่เห็นแก่ความสนุกลาภและโอกาสนั้น ก็จะหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย